คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหาที่มีคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กอายุ1ขวบขึ้นไป ซึ่งอาจทำให้เกิดการลอกเลียนแบบเด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่โลกสวยนะครับ กับข้าวข้างในเนี่ย ตอนเย็นถ้ามันทานไม่ได้เนี่ย ดูดิว่า ผู้ต้องขังหรือนักโทษเนี่ยเขาจะทำอะไรเขาจะวางไว้ก่อน เวลาเราก็เดินเดินมาอย่างนี้ อันนี้เป็นโรงสมมตินี่เป็นโรงครัวนะแล้วก็เดินเดินมาแบบว่าเขามาวางไว้แล้วก็ตีโบกก็คือว่า เนี่ยเวลาโรงครัวตีโบกเราอยู่ไกลๆเขาก็จะตีโบก อันนี้ก็เขียงเลยนะครับ นี่นะครับ ฝาปลาป๋องนะครับเฉือนเข้าไป
มันจะอร่อยอ่ะ มันไม่โดนน้ำร้อนมันจะอร่อยอ่ะ
เราต้องกินกับข้าวด้วย
อืม
มาม่ากินกับข้าว
อืม
พอได้ไหม
ได้อ่ะ ไม่อร่อยเลยอะ
พอได้นะ เอสร่มเกล้านะครับ วันนี้นะครับ เราจะมา กับข้าวข้างในเนี่ย ตอนเย็นถ้ามันทานไม่ได้เนี่ย ดูดิว่า ผู้ต้องขังหรือนักโทษเนี่ยเขาจะทำอะไร เข้าไปกินในโรงครัวนะครับโรงอาหารเนี่ย เพราะว่า โรงอาหารเนี่ยมันคือถ้าตอนเย็นมีปลาระเบิด มีแบบว่าแกงที่ไม่อร่อยใช่ไหมครับ ไก่ วิญญาณไก่ แกงล้อแม็ก น้องๆอาจจะไม่รู้จักแต่ชื่อมันแปลกๆหน่อยแต่มันกินไม่ได้ มันทานไม่อร่อย นักโทษเขาจะทำกับข้าว กันเองเนี่ยเขาทำยังไงแล้วเพื่อเอาเข้าไปกิน แต่ถ้าไม่อยากเข้าเดินเข้าไปกินในโรงอาหารนะครับ ก็จะ นี่ ถุงพลาสติกอย่างนี้นะครับ ข้างในมีนะครับ แล้วก็เอาถุงพลาสติกเนี่ยพับพับพับใส่กระเป๋าไป แล้วก็ไปขอข้าวโรงเลี้ยงนะครับ โรงเลี้ยงก็จะให้ข้าวมาถุงนึงแล้วก็เอาข้าวมาแอบกินข้างนอกไม่เข้าโรงอาหารนะครับ โรงอาหารเนี่ยมันต้องเข้าทุกคนนะครับ ถ้าคนมีญาติคนมีตังก็ซื้อข้าวซื้อข้าวเปล่าร้านค้าสงเคราะห์ เอามากินข้างนอกได้นะ ส่วนคนไม่ค่อยมีตังค์แต่มีกับข้าวอยู่ก็ไปขอข้าวโรงครัวนะครับ ให้เพื่อนเอามาให้เขาก็จะใส่ถุงอย่างนี้ แล้วก็ซ่อนไว้ตามป่าตามอะไรนะครับ ซ่อนไว้อย่างนี้ใช่ไหม เขาจะเดินเอามาวางไว้ก่อน เหมือนส่งยา เขาจะวางไว้ก่อน เวลาเราก็เดินเดินมาอย่างนี้ อันนี้เป็นโรงสมมตินี่เป็นโรงครัวนะแล้วก็เดินเดินมาแบบว่าเขามาวางไว้แล้ว ก็ตีโบกก็คือว่า เนี่ยเวลาโรงครัวตีโบกเราอยู่ไกลๆเขาก็จะตีโบกก็ ที่เดิมอะไรเงี้ย เราเวลาเราเดินมาเราต้องดูซ้ายดูขวาดูนายด้วยนะ พอโป่งเราเดินไปเลย วิ่งเลยนะครับ อันนี้โอ้ยเสื้อขาดเลยอ่ะยัดข้าวเสื้อขาดเลยหวานเราก็เอาข้าวใส่เสื้อนะครับปึ๊บเราก็จับให้มันเนียนๆแล้วเราก็วิ่งเลย อุปกรณ์เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็นี่นะครับ มาม่าอย่างเงี้ยมันไม่มีน้ำร้อนหรอกข้างในอ่ะกับข้าวพอเราได้ข้าวจากโรงเลี้ยงมานะคราวนี้เครื่องปรุงข้างในก็จะมีน้ำปลาน้ำตาลอย่างนี้นะครับแล้วก็พริกเนี่ยเปิดจากร้านค้าได้นะครับพริกหนึ่งลูก ปึ๊บ มาม่ามาเครื่องปรุงออกนะครับ เอาเครื่องปรุงออก ดูนะ เขาทำกับข้าวยังไงนะดูนะครับ แล้วก็เทน้ำเข้าไปเลยปึ๊บ นะครับเทน้ำเข้าไปเลยอันเนี้ย ตั้งไว้ก่อนให้มันอืด นะครับตั้งไว้เสร็จปุ๊บเราก็จะมา ทำเมนูอันนี้เมนูแรกนะเมนูแรกก็ ตั้งไว้ก่อนนะครับ เมนูต่อไปนะครับ เครื่องนี้ห้ามทิ้งนะสำคัญนะครับเนี่ยเอาไว้ก่อนเมนูที่สองนะครับ พริกสี่ กระเทียม หนักกระเทียมหน่อยนี่ ข้าว พระเอกของรายการนะครับ ปลากระป๋องนะครับ อันนี้เราไม่เข้าไปกินข้าวในโรงอาหารนะเราจะทำกินข้างนอกเลยนี่ ปลากระป๋องนะครับ พอได้มาแล้วก็เทใส่นี่ ทีนี้พออยู่ข้างในเนี่ยปลากระป๋องนะครับ เห็นเป็นตัวงี้นะครับใช้ไม่ได้นะข้างในเพราะถ้ากินกันหลายคนมันจะตักตัวหมดนะครับเราก็บี้ก่อนเลยบี้ให้มันแบบว่า ตักได้หลายคนที่สุดนะครับคือกระป๋องเดียวกินประมาณ5 คนอ่ะเราก็ต้อง ทำการบี้ไปก่อน น้องๆหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยพี่ เวลาเขาหั่นพริกหั่นอะไรอ่ะเขาไม่มีมีดเขาทำไงนี่เขาทำอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เขียงเลยนะครับ นี่นะครับฝาปลาป๋องนะครับเฉือนเข้าไป เอาฝาปลาป๋องเฉือนนะครับ นี่นะครับ ทำบ่อยไงทำบ่อย ก็จะมีพ่อครัวในบ้านนะครับก็ คนในบ้านนะครับ ถ้าแผนกคนไหนทำกับข้าวคนนั้นก็ทำไปนะครับอันนี้ก็คือหมายความว่าทำกับข้าวเหมือนกันนะข้างในนะครับ ใส่พริกเข้าไปนะครับ เพื่อความอร่อยคนไทยมันต้องกินพริกหน่อยนะ4 เม็ดเลย เนี่ยที่เขาบอกว่าอิ่มปากลำบากตูดนะครับ กระเทียม ข้างในมันไม่มีมีดนะ มีมีดก็ต้องแอบนะครับถ้าเจ้าหน้าที่เดินผ่านเห็นว่าเรามีมีดนะครับโดนนะครับแต่ถ้าเป็นฝาปลาป๋องนี้ไม่เป็นไร กระเทียมแล้วก็ กระเทียมเข้าไป กินกันอย่างนี้นะครับมันลำบากนะครับก็ดูไว้นะจะได้ไม่ต้องเข้าไปนะครับแค่เข้าไปปลากระป๋องกระป๋องเดียวกินกัน 5-6 คนนะ เดี๋ยวต่อไปคลิปหน้านะครับเดี๋ยวทำกับข้าวให้กินแบบว่าเป็นเตาเลย เรียกร้องมานานใส่น้ำปลาไปนิดนึง ใส่น้ำปลาไปเพราะว่ามันจะได้ตักน้อยๆนะเช็คก่อนนะครับว่าเมนูนี้มันใช้ได้ยังนะครับ นี่ใช้ได้แล้วนะครับถ้ามันนิ่มก็ใช้ได้เลยนะครับเนี่ย นี่ครับกำลังจะนิ่มแล้วนะครับเมนูนี้จับเช็คดูก่อน ถ้ายังไม่ได้เราก็ปิดฝาไปก่อนคือเขาบอกว่าข้างในมีน้ำร้อนทำไมพี่เอสไม่ไปเอาน้ำร้อน จริงๆแล้วอ่ะน้ำร้อนอ่ะมันมีแต่คนอ่ะมันหลายพันคนมันต้องต่อคิวไปเอาน้ำร้อนนะครับสำหรับเราเราก็ต้มน้ำเปล่าเลยครับส่วนใหญ่เขาน้ำเปล่ากันขี้เกียจไปต่อคิวนะครับนี่น้ำตาล นี่แค่นี้พอนะครับ เพิ่มมันไม่มีเครื่องปรุงอะไรมากมายมีแค่นี้นะครับแล้วก็ใส่ไปแค่นี้ เมนูแรกเรียบร้อย เมนูต่อไปกำลังจะเรียบร้อย นี่ครับอันนี้คือจริงๆเลยนะแบบไม่ต้องให้นิ่มมากหรือว่ากรุบๆกรอบๆถ้ามันก็ได้ กินได้หมดนะครับอันนี้เริ่มนิ่มละนะครับ ลำบากไม่ลำบากก็ดูเอานะน้อง อาหารนี่นะครับถ้าให้เป็นดาว5ดาวนะครับอยู่ประมาณถ้าข้างในนะ ผมให้อยู่ประมาณ4ดาวครึ่ง ทำไมต้องให้เยอะจัง4ดาวครึ่งเพราะว่าถ้าเดินเข้าไปในโรงเลี้ยงกินไม่ได้เลยนะครับกับข้าวอ่ะนะฮะ แล้วก็คน เอาแบบแห้งนะครับแบบแห้งเพราะเราไม่มีน้ำร้อนแล้วก็แบบแห้ง อันนี้คือแห้งนี่คือคนมีตังค์นะเนี่ยแห้งอ่ะถ้าคนไม่มีตังค์คือมาม่าห่อหนึ่งนี่คือน้ำเต็มขัน ต้มในขันนะครับข้างในต้มในขันนะครับมาม่าห่อหนึ่งนี่คือต้มในขัน น้ำครึ่งขันมาม่าห่อหนึ่งอ่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาอะไรเงี้ยกับมาม่าเอานะครับจะได้แบบว่า มันจะได้บะหมี่เอา นี่คือเสร็จแล้วนะครับ นี่เสร็จแล้วอันนี้กับแก้มนี่ผักแก้มก็กระเทียมสองหัวสองหัวอันนี้คือเราไม่เข้าลงครัวนะเรานั่งกินข้างนอกเลย ข้าวเราก็ได้ไปแล้วครับทำแบบจริงเลยนะ ใส่ถุงวางอย่างนี้นะครับกับพื้นเขาก็จะพับๆอย่างนี้หน่อย นี่นะครับ ก็ กินได้กินประมาณ 4-5 คนนะแค่นี้แต่ว่าเราจะมีเชิญน้องคนหนึ่ง มากินด้วยนะครับ มาจากพิจิตรนะครับเรียนเชิญน้องโอบะบะนะครับจากพิจิตร
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาอีกแล้ว
<laughs> จำได้ไหม
จำได้
ที่กินหนูอ่ะ
ที่กินหนูนาเอาหนูนาให้พี่เอสลอง พี่เอสยังตามมาอีกนะบอกว่าทีเด็ดเลย
ที่เด็ดเลย
แต่ช่วงนี้หน้าฝนหนูกินไม่ได้
เดี๋ยวพี่ลองชิมดูก่อน ลองดู
กินได้พี่
ลองดูก็ ให้คนข้างนอกเขาว่ารสชาติเป็นไงอร่อยไหม พอได้ไหม
อืม อร่อย
อร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยนะนี่มาม่าก็จะแบบนี้
แต่ไม่เคยกินเลย
มาม่ากับข้าวนะครับ
มาม่านี่ไม่เคยกิน
กินแบบนี้เลยนะใส่ถุงแบบนี้แหละนี่คือกินเหมือนข้างในเลยอ่ะ
โอ้งี้ใครตักเยอะไม่ ตักเยอะมีปัญหาไหมพี่
มือ
ทำไมมีปัญหาอะไรพี่
ตักเยอะก็ เหมือนเอาเปรียบเพื่อนคนก็บอกแต่ส่วนใหญ่มันตักไม่เยอะหรอก
โอ้กินเผื่อกัน
เพราะเหลี่ยมแต้มมันดูกันรู้หมด
โอ
มันก็เลยพยายามไม่ใช้เหลี่ยมใช้อะไรกัน
้ โอ้ ไหนผมขอลองมาม่าพี่นะ
เอา
มันจะอร่อยเหรอ มันไม่โดนน้ำร้อนมันจะอร่อยเหรอ
เราต้องกินกับข้าวด้วย
อืม
มาม่ากินกับข้าว
อืม
พอได้ไหม
ได้อะ ไม่อร่อยเลย
พอได้นะ ใช่ไหม
อืม
ไม่ข้างในเนี่ยถ้าไปโดนปลาระเบิดหรือว่าไปโดนแบบว่า
ไม่เคยกิน
ต้มยำล้อแม็กนะ
มันเป็นยังไงพี่น้ำร้อนปลาระเบิด
ต้มยำปลาระเบิดนี่คือ ปลาเนี่ยเป็นตัวนะครับเป็นปลาเกล็ดแข็งเนี่ยเป็นตัว
อ่า
แล้วเอาไปต้ม
อืม
แล้วก็ใส่เครื่องเหมือนต้มยำอ่ะ
อ่า
ต้มนานๆ พอมันระเบิดเนี่ยเนื้อมันหายหมดเลยมันเหลือแต่ก้าง
อืม แล้วกินอะไรอ่ะ
ก็ซดน้ำแกงเอาถ้าได้กินปลาระเบิดอ่ะขอบอกรสชาติจริงๆเลยนะว่ารสชาติมันเป็นยังไง เป็นไงเนี่ยรสชาติข้างในจริงๆอ้าว ทำไมอ่ะรสชาติเป็นไงถึงคือทิ้ง
โอ
กับข้าว
้ให้น้ำปลามันเป็นน้ำซุป อ
นั่นแหละคือืเขาต้มยำปลาระเบิดที่นักโทษกลัวๆเนี่ยนะครับ
ม
แล้วก็จะมีต้มยำล้อแม็ก
มันเป็นยังไงพี่
ล้อแม็กก็คือ หัวขาวเขาเรียกอะไรนะ
หัวไชเท้า
หัวไชเท้า
อื
นะครับโหเรียกไม่ถูก
ม เรียกไม่ถูกเลย
เรียกแต่ล้อแม็กไงเรียกไม่ถูกหัวไชเท้า
อืม
ทำไมเขาถึงเรียกล้อแม็กเพราะว่ามันจะหั่นเข้าไปอย่างนี้เลยนะฮะเนี่ย อันนี้มีดข้างในนะฮะเนี่ย หั่นเข้าไปอย่างนี้เลย นี่มาดูนะฮะ ก็หั่นหัวไชเท้านี่เขาคือเขาสับเลยปั๊บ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 เคลียร์ปั๊บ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 เคลียร์
หยาบๆเลย
หยาบๆเลยแล้วเวลามันต้มเนี่ย มันมีแต่หัวไชเท้า
อ้าวแล้วมันจะอร่อยเหรอ่ะ
ก็มันไม่อร่อยไงต้องทำอย่างนี้กิน
เขาก็เลยเรียก
ต้มยำล้อแม็ก
โอ
ต้มล้อแม็กต้มล้อแม็ก
้ ด้านๆอย่างนั้นเลยกิน
ก็คือ บางทีก็แกงมะเขือใส่ไก่เขาเรียกว่าไก่ชิ้นมะเขือโล
ไก่ชิ้นมะเขือโอ้โห ก็ไม่ต้องเรียกแกงไก่หรอกมั้งงั้น
มะเขือไล่ไก่ตัวหนึ่ง มะเขือไล่หนึ่งไก่ตัวหนึ่งคือมีวิญญาณไก่หาไก่ไม่เจอ
<laughs> คือถ้าใครได้เนื้อไก่ไปนี่ถือว่าโชคดี
ใช่ ก็คือ
อืม
ดู
นี่มาม่าด้วยปลากระป๋องด้วย
เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม
อืม
เดินดงนี่เดินดง
นี่ก็เรียกเดินดง
เดินดง
แต่อร่อย
ทูอินวันเลยเนี่ย
มันอร่อยแบบว่ามันไม่น่าคิดว่ามันจะอร่อย
มันไม่น่าคิดว่ามันจะอร่อย
ทำไมต้องให้4 ดาวเพราะว่า ลองนึกสภาพเราหิวข้าวมากๆอ่ะ
อืม
แล้วเราเข้าไปลงครัวแล้วเรากินไม่ได้
อืม
มันก็เลยแต่อันนี้คืออาหารเลิศรส
คืออาหารมันไม่อร่อยแต่อันนี้รสชาติดีกว่า
รสชาติดีกว่าแล้วเครื่องปรุงข้างในก็มีอยู่แค่นี้แหละ
อืม ไม่ต้องใช้เยอะ
ไม่ต้องเยอะเนี่ย
อืม
ข้างในมันลำบาก
ครับ
เลยบอกว่าอยู่ข้างนอกใช้ชีวิตให้มีสตินะครับเวลาเราหลีกเลี่ยงอะไรได้เราก็หลีกเลี่ยงต้องมีสมองอะข้างนอกอะ
มันมีสมองมีสติ
ถ้ามัวแต่เฮ้ยเพื่อนว่าไงเอาแม่งเลยเอาแม่งเลยจัดไม่ได้
มึงได้กินข้าวนี้แน่นอน
ไม่ได้กินข้าวนี้แน่อันนี้คือ
อาจ
VIP
แต่ถ้าเข้าไปโนเนมคงไม่ได้กินไว VIP แน่นอน
โอ้ยไม่ได้กินถ้าไอ้เปิดไอ้ป่องไม่ได้กินแบบนี้หรอก
มึงก็ได้ไปกินนั่นแหละล้อแม็ก
ใช่
ล้อแม็กกับปลาระเบิดโอ้โห
ปลาระเบิดล้อแม็ก
แค่คิดภาพก็ไม่กล้าแล้ว น้องๆดูตัวอย่างนะครับ
นี่พี่โอมาจาก
พิจิตรครับผมมาจากพิจิตรใช่เหมือนเดิมคิดถึงพี่เอส
พิจิตรเหมือนเดิม น้องๆน้องๆต้องถามไปเลยว่ารอบนี้เอาอะไรมารอบที่แล้วหนูนามา
ใช่รอบนี้เราเป็ดมา
เอาเป็ด มาเป็ดพิจิตร
ใช่ เป็ดพิจิตร มันจะร้องไม่เหมือนชาวบ้านเขา
มันจะร้องไง
กับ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 
เอ้าทำไมร้องกันอ่ะ
โอ้โหมันมาไกลอ่ะ
อ๋อมันมาไกลมันต้องกลับ
มาไกลกับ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  มาไกล
มันไม่ร้องงี้เหรอเป็ดพิจิตรอ่ะ
ร้องไงพี่
อ้าวอ้าว
ตายแล้ว
ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เป็ดนะ
อันนั้นไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่เป็ด
อ๋อนี่มันอีเป็ด
อีเป็ดอันนั้นน่ะบ้านผมมันต้องกับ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 
อีเป็ด อ๋อแต่พัทยานะเป็ดมันร้องอ้าวอ้าว
ตายแล้วนั่นน่ะอีเป็ดลองดู ไม่รู้เป็ดไหน
โอเคครับ EP นี้ขอบคุณน้องโอมากนะครับผมครับขอบคุณน้องโอมาก
ครับครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอบคุณนะครับ สปอนเซอร์เราด้วยนะครับเสื้อทาดานะครับกางเกงจับหมูทาดาสั่งได้ในเพจเอสร่มเกล้านะครับฝากเข้าไปกดติดตาม Facebook เอสร่มเกล้าเพจเอสร่มเกล้าด้วยนะครับผม EP นี้นะครับใครยังไม่กดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับกดใบมะกรูดนะครับกดให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมจะได้ทำคลิปให้ดูตลอดนะครับโอเคครับ EP นี้ สวัสดีครับผม เบย ต่อไหมเรา
ได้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  อร่อยอร่อยอร่อยพี่อร่อย
อร่อยอยู่นะ